กตัญญูกตเวทิตา โอวาทธรรมหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา แปลว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี กตัญญูมีความหมายเป็นผู้รู้คุณ ผู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณ กตัญญูเป็นคุณธรรมซึ่งจะอยู่คู่กับกตเวทีเสมอ กตัญญูกตเวทีเป็นหลักถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของสัตบุรุษ คือคนดีหรือคนในอุดมคตินั่นเอง นี่แหละ ท่านทั้งหลาย อาตมาอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดว่า พ่อแม่นั้นมีบุญคุณต่อเรามาก ถ้าไม่มีพ่อแม่เราทุกคนก็ไม่ได้เกิด อันนี้เป็นความจริงที่ไม่ต้องพิสูจน์ ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้หมั่นกราบไหว้ ขอศีลขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีศรีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีกับท่านไว้ ให้นำธูปเทียนแพดอกไม้ พวงมาลัย ไปกราบขอขมา ขออโหสิกรรมจากท่านเสีย แต่ตอนยังมีชีวิตอยู่ จะได้ไม่มีเวรมีกรรมติดตัว